สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก พี ไอ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะแบ่งปันในเรื่องของการเข้าดูเลขกระเป๋าของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยครับไปที่ Pi Network นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรากดไปที่สามขีดซ้ายมือบน นะครับแล้วก็กดคำว่า Manage ครับ ครับพอกด Manage ปุ๊บให้เลื่อนหาครับรายการตรวจสอบเครือข่ายหลักจิ้มเข้าไปเลย นะครับพอจิ้มปุ๊บก็จะมาหน้านี้ครับเนี่ยหน้าหน้านี้เลยครับเนี่ยตรงนี้นะครับนี่คือเลขกระเป๋าของเรานะครับให้ดูนะครับข้างหน้าสักห้าตัวก็ได้ครับ จี ซี ดี ห้า เอส ตัวท้ายก็ลงท้ายด้วย ห้า ยู วาย ดับเบิลยู เอส เนี่ยครับตัวนี้คือที่อยู่กระเป๋าเราในข้อที่สาม นะครับหลังจากนั้นนะครับให้ไปที่ พี ไอ Browser นะครับแอป พี ไอ Browser กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปนะครับพอกดเข้าไปปุ๊บมาหน้านี้ให้กดที่ Wallet นะครับกดที่ Wallet ตรงนี้เลยหลังจากนั้นก็ทำไมครับให้เอายี่สิบสี่วลีมาวาง นะครับยี่สิบสี่วลีมาวางนะครับแล้วก็กดในวงสีแดงนะครับปลดล็อกด้วยรหัสผ่าน ก็จะเข้าสู่หน้านี้ครับ พอสู่หน้านี้ครับเราก็เช็คของเราเลยครับว่าเลขกระเป๋าเราถูกต้องไหม นะครับเนี่ยเห็นไหมครับในตัววงสีเขียวๆฟ้าๆนี่ครับข้างหน้าเป็นไงครับ G C D ห้า S ข้างหลังลงท้ายด้วย ห้า ยู วาย ดับเบิลยู เอส นะครับหรือจะคัดลอกไปตรวจก็ได้แล้วแต่เรานะจะแตะคัดลอกไปตรวจก็ได้ครับเนี่ยอย่างตามที่ผมบอกเลยเห็นไหมครับเนี่ย นี่คือนะครับการตรวจนะครับหลังจากที่เรานะครับสงสัยหรือไม่มั่นใจในเรื่องของกระเป๋าเราว่ายี่สิบสี่วลีเราถูกต้องไหม เออมันผิดเพี้ยนไหมก็ตรวจได้ครับหลังจากที่เรานะครับทำการ เค วาย ซี เรียบร้อยแล้วอะไรต่างๆครับย้ำนะครับถ้าคุณทำ เค วาย ซี ครบเก้าข้อแล้ว ยี่สิบสี่วลีหายจบเลยนะครับคุณทำอะไรต่อไม่ได้เลยนะรหัสนั้นนะครับแต่ถ้าคุณยัง เค วาย ซี นะครับเก้าข้อไม่ครบนะครับเนี่ยเก้าข้อตัวนี้ครับยังไม่ครบนะนะครับยังเขียวไม่ครบเนี่ยคุณยังเปิดกระเป๋าใหม่ได้ เพราะฉะนั้นย้ำใส่ใจในเรื่องยี่สิบสี่วลีห้ามหายเด็ดขาดรักษาเท่าชีวิตและส่งต่อให้กับทายาทเราด้วยครับสำหรับคลิปนี้จบเพียง